โอ้โหมากินอะไรเนี่ย
โอ
ขาห้มูบวกขนม
น้ำยาปลานะน้ำยาปลาน้ำยากะทิเลยเนี่ยโอ
อ่าน้ำยาป่าด้วยนะมีเขียวหวานไก่ด้วยนะ
้ ใช่แล้ว อืม
โอ้อันนี้มีเท้าไก่
ใช่ ชิ้นไก่
กินไหม
น่ากินน่ากินดูแล้วน่ากิน
อ่าเป็นร้านมูมาดีนะเนี่ย
ใช่แล้ว
อยู่ตรงเนี่ย ตรงใกล้ๆกับ BB Super เนี่ย
อืม
นะ ก็จะมีทั้ง เขาเรียกอะไรนะ ขาหมูบุฟเฟ่ต์นะ
ใช
อ่ย่างเดียว69นะ ถ้าเกิดขาหมูบวกขนมจีนน้ำยาเนี่ย89มีน้ำ refill อีก20นะ นี่จะเป็นพวกขนมจีนต่างๆน้ำยาป่า เขียวหวานไก่ เครื่องเคียงนะ กินอะไรเนี่ยมูมาดีบุฟเฟ่ใช่ไหมเป็นบุฟเฟ่ขาหมูเหรอ
ใช่แล้ว แล้ว ใช่แล้วมีขนมจีนด้วยนะ
รสชาติของขาหมูเป็นไงบ้าง ผ่านไหม
ใช้ได้นะเพราะว่ามีแบบเป็นน้ำยาจีนอะไรเงี้ย
รสชาติ อืม
ค่อนข้างที่จะนุ่มเพราะเขาตุ๋นนานมากเห็นไหมเจ้าของเขาบอก
อ่า แล้วก็
ว่าเอ้ยมันเนื้อมันนุ่มดี
ในราคา69 บาทเนาะสำหรับขาหมูบุฟเฟ่
ใช่ แต่ถ้าสมมติแบบว่าอยากจะกินขนมจีนด้วยนะ
นี่
อ่า
เพิ่มอีก 20 บาทเป็น 89 บาท
20 บาทก็เป็น89 บาท
ก็บุฟเฟ่ขนมจีนมีอยู่ 3 น้ำยา
แต่น้ำเนี่ยคือต้องสั่งมาเพิ่มนะ
จะเป็นน้ำเปล่าก็ราคาปกติหรือ
แต่ถ้าเป็นน้ำ refill
เพิ่มอีก 20 บาทนะ
20 บาท
ก็จะมีให้ทานอย่างนี้เลยถ้าลองชิมดูยังชิมเบาๆนิดนึงน้ำเบาๆน้ำเบาๆว่าเป็นไง
น้ำเบาๆอ่ะ
เข้มข้นไหมขนมจีน
อืม รสชาติค่อนข้างเข้มข้นเลย
อืม
เผ็ดเลยนะเผ็ดเลย
เหรออันนี้คะชิมสิอันนี้ดีไหม
เออ
เขียวหวานเป็นไง
อืม เข้มเหมือนกันอร่อย
โอเค มาดูนะ